ใบตอง จันทร์งาม นักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม รางวัลแรกในชีวิตบนเส้นทางนักร้อง ไทยไทยนิวส์วันนี้เราก็มีข่าวคราวสาวสวยเจ้าของรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 สาขานักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม ใบตอง จันทร์งาม กับอัลบั้มชื่อชุด เปลี่ยนความสงสารเป็นฮักได้บอศิลปินค่ายเพลง BB Plus สังกัด BB Record มาอัปเดตกัน สาวใบตองมาเยือนสถานีไทยๆทั้งที ก็เลยขอดึงตัวมาสัมภาษณ์กันหน่อย กับรางวัลแรกในชีวิตตลอดระยะเวลาการทำงานมา 9 ปี ว่าสาวใบตองรู้สึกอย่างไรบ้าง
วันนี้ กับรางวัลนะคะ ชิ้นแรกในชีวิตของน้องใบตองเลย กับรางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดปี 2557 ก่อนอื่น ความรู้สึกน้องใบตองนะคะ ดีใจมากและก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่รู้ว่าตัวเองมีชื่อเข้ารอบนะคะ ทั้งที่มีนักร้องที่ร้องดีและก็เสียงดีกว่าน้องใบตองเยอะ แต่น้องใบตองก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และที่สำคัญขอบคุณสำหรับแฟนคลับ แฟนเพลง พี่ๆนักจัดรายการ และก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ได้เห็นถึงความพยายามของน้องใบตองนะคะ และก็ทำให้น้องใบตองได้รับรางวัลนี้มากับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าย่านเหงาตายให้คนซาอยู่ในอัลบั้มชุดเปลี่ยนความสงสารเป็นฮักได้บอ
ที่สำคัญสาวใบตองยังแอบกระซิบกับทีมงานว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ เลยไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์ถึงแนวเพลงว่ายังคงคอนเซปต์ลูกทุ่งแท้อยู่หรือไม่
ค่ะสำหรับแฟนๆที่รอชมจิงเกิลใหม่ของน้องใบตองนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะได้ชมกันแน่ ในเรื่องของคอนเซปต์เพลงของน้องใบตองก็ยังจะคงคอนเซปต์ความเป็นลูกทุ่งอีสานหมอลำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผลงานเพลงเนาะค่ะ มีเตรียมไว้แล้วประมาณ 4-5 เพลง ก็จะเป็นกลอนลำแล้วก็จะมีเนื้อหาของที่ในเป็นส่วนของ Facebook ด้วยนะคะ ก็คือชื่อเพลงว่า Facebook ทุกใจ แล้วก็หมอลำทำนองกาฬสินธุ์ก็คือแค่แฟนสแตนบาย
และเร็วๆนี้สาวใบตองก็กำลังจะเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตไกลถึงต่างประเทศ ไม่รู้ว่าจะนำศิลปะวัฒนธรรมอะไรไปอวดชาวต่างชาติให้ได้เห็นบ้าง ไปฟังจากปากสาวใบตองกันเลยค่ะ
สำหรับ แฟนๆที่รอน้องใบตองอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อีกไม่นานเกินรอประมาณช่วงวันที่ 17-18 นี้นะคะ น้องใบตองมีโอกาสได้เดินทางกลับไปรับใช้พี่น้องที่อยู่ทางสหรัฐอเมริกา พี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวม้งนะคะ กับคอนเสิร์ตของน้องใบตองเต็มรูปแบบในอัลบั้มชุดเปลี่ยนความสงสารเป็นฮักไดบอ ในการโชว์ครั้งนี้ก็ได้หยิบเอาวัฒนธรรมความเป็นอีสาน การฟ้อน การล่ำและกะทำนองสังวาสในก่อนล่ำอัลบั้มของน้องใบตองบ่ว่าสิเป็นขอนแก่น กาฬสินธุ์ ลำพูไทย ลำตังหวาย หรือว่าหยิบยืมเอาวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาว รวมอยู่ในชุดนี้ไปโชว์ให้พี่น้องของเฮาได้เต็มอินกันแน่นอน อีกบ่นานเกินรอสำหรับแฟนรายการ แฟนเพลง แฟนคลับ พี่น้องทุกๆคนที่อยู่เมืองไทย กะยังอย่าลืมคิดฮอดน้องใบตองแหน่เด้อค่ะ
สดใสรุ่งโพธิ์ทองกับอัลบั้มใหม่สะท้อนชีวิตชาวนาไทย ในวงการเพลงลูกทุ่งต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักอาสดใสรุ่งโพธิ์ทอง เจ้าของเพลงดังอมตะอย่างรักน้องพร ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปแบบ ทั้งขึ้นสูงลงต่ำก็ผ่านมาหมดแล้ว ล่าสุดออกผลงานเพลงชุดพิเศษมาสะท้อนชีวิตชาวนาไทย เป็นการรวบรวมเพลงในแนวเพลงลูกทุ่งขนานแท้ตามแบบฉบับสดใส เป็นการให้กำลังใจชาวนา และเตรียมต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วย วันนี้อาแวะมาฝากผลงานเพลงที่สถานีไทยๆ เลยไม่พลาดที่จะขอสัมภาษณ์กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดนี้สักหน่อย
สวัสดีครับผมสดใสรุ่งโพธิ์ทองครับก็ฝากไว้ด้วยครับอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดอานิจาชาวนาไทยเป็นชุดพิเศษสดใสรุ่งโพธิ์ทองมี2รูปแบบในอัลบั้มเดียวกัน เป็นการสะท้อนสภาพชีวิตชาวนาไม่ได้เกาะกระแสไม่ได้ไปกระแสการบ้านการเมืองไม่ใช่ครับแต่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการ พูดให้ทราบอธิบายให้ทราบว่าชาวนาเราเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่บอกว่าเป็น2รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นผลงานเพลงในลักษณะของการต้อนรับประชาคมอาเซียนเดี๋ยวจะหาว่าลูกทุ่งไม่รู้จัก AEC เนาะเพราะฉะนั้นมีผลงานเพลงที่เป็นเพลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักระหว่างไทยลาว4ผลงานเพลงครับเป็นเพลงที่นักร้องประเทศลาวร้องไว้แล้วแต่ขณะเดียวกันก็เอามาทำ ในลักษณะที่ผมแก้ไขเนื้อหาสาระบ้างแก้ไขความสัมผัสต่างๆบ้างเพราะว่าบางเพลงเขาอาจจะไม่ห่วงสัมผัสเรามาแก้ให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งไทย
และเร็วๆนี้thaithaiนิวส์ยังทราบมาอีกว่าอาสดใสกำลังจะมีคอนเสิร์ต คงต้องให้อาอัปเดตให้เราได้ฟังกันสักหน่อย ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่
ปลายเดือนนี้ครับวันที่ 29 มิถุนา ที่คุรุสภาครับหอประชุมคุรุสภาแห่งใหม่นะครับอยู่ ใกล้ๆอนุสาวรีย์นั่นแหละ เป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ของครูพยงมุกดา4 ปีที่จากไปแล้วก็ เป็นที่มาของ70 ปี นกขมิ้น คือผลงานเพลงนกขมิ้นที่ครูพยงแต่งไว้แล้วก็มีศิลปินนำมาร้องก็ครบ70 ปีด้วยและที่สำคัญที่สุดงานนี้ก็เป็นงานจัดเพื่อหาเงินเข้าสู่มูลนิธิของครูพยงมุกดาแน่นอนครับก็เอาไว้ช่วยเหลือศิลปิน เจ็บไข้ได้ป่วยหรือศิลปินที่รัก ผลงานเพลงจริงๆผมร่วมด้วยครับทั้งร่วมจัดทั้งร่วมหาสปอนเซอร์ในการจัดงานแล้วก็ร้องเพลงด้วย2ผลงานเพลงด้วยกันครับเป็นโสดทำไมครูพยงมุกดาแต่งแล้วก็อีกเพลงนึงก็คือคิดถึงพี่ไหมก็เดี๋ยวไปฟังกันเองนะฮะอยากจะ sample แต่ว่าให้ท่านไปเซอร์ไพรส์กันในงานดีกว่าบ่าย 2 โมงครับบ่าย 2 โมงเริ่มงานที่คุรุสภางาน 70 ปีนกขมิ้นบินลับฟ้าครับของครูประยงมุกดานะครับมูลนิธิครูประยงมุกดาศิลปินมากมายครับไม่ใช่มีเฉพาะสดใสศิษย์ครูประยงมุกดาแทบจะทุกรุ่น เท่าที่มาได้ก็มีโอกาสมาร่วมแสดงมุทิตาจิตมาร้องเพลงของครูประยงให้ฟังให้ชมกันบ่าย 2 โมงถึง 6 โมงเย็นครับที่ครุสภา 29 มิถุนายนครับ